กรรมตามทัน มีครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่ และบุตรชายหญิง4 คนด้วยกัน กับคนใช้หญิงอีกคนหนึ่ง ตั้งบ้านเรือนอยู่ชายนครหลวง ทั้งพ่อแม่รับราชการด้วยกันทั้งสองคน วันหนึ่งแม่ได้มองเห็นว่าที่บ้านชั้นบนของเธอมีตัวผึ้งบินออกมาอยู่เสมอ ตัวแล้วตัวเล่าหายออกไปในสวนหลังบ้าน แต่เธอก็ไม่ได้มีความสนใจ จนเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์นี้เธอจะนิ่งเฉยอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะในตอนเย็นวันนั้น ผึ้งได้ต่อยเอาลูกชายคนเล็กจนร้องไห้ฟูมฟายน้ำตาด้วยความเจ็บปวด ทั้งพ่อและแม่โกรธผึ้งเป็นอย่างยิ่ง แม่ได้พูดว่าเราอยู่กันดีๆ เหตุใดจึงมารบกวนกันเช่นนี้เล่า ไม่ได้พรุ่งนี้จะต้องจัดการให้เด็ดขาดลงไป วันรุ่งขึ้นเป็นวันอาทิตย์ แม่จึงจ้างคนไปตีผึ้งที่อาศัยอยู่บนเพดานบ้านของตน คนตีผึ้งได้จัดการเอาควันรมจนผึ้งแตกรัง แล้วออกมาอาละวาดเป็นการใหญ่ ลูกสาวคนโตได้ถูกผึ้งต่อยหลายตัว คนรับใช้ก็โดนผึ้งต่อยเอาหลายตัวเหมือนกัน ส่วนแม่ซึ่งเป็นผู้บงการรอดไปได้ ปลอดภัยไม่ได้ถูกผึ้งทำร้าย แต่ในตอนสายวันนั้นเอง ก็มีผึ้งหลวงเหลืออีกตัวหนึ่ง ได้ตรงรี่เข้ามาต่อยเอาแม่เข้าที่มือ ถึงกับร้องครวญคราง พ่อได้พูดว่าได้น้ำผึ้ง2 ขวดครึ่ง ไม่คุ้มกันเลย ในคืนวันนั้นเอง เหตุการณ์อันน่าระทึกใจก็เกิดขึ้น แม่ตัวร้อนเป็นไข้กระสับกระส่าย ต่อมาหายใจไม่สะดวก และชักตาตั้ง กัดฟันแน่นน้ำลายฟูมปาก พูดไม่ได้ไม่รู้สึกตัว ดังนี้เป็นพักๆ อาการไม่ดีขึ้นเลย จนถึงเวลา2 นาฬิกาของวันใหม่ พ่อเห็นว่าขืนทิ้งไว้ต่อไปไม่ได้แล้ว จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล หมอก็รีบช่วยกันทำการแก้ไข ซักถามกันใหญ่ว่าคนไข้เคยเป็นลมชักมาบ้างหรือเปล่า ตั้งแต่เด็กๆมาจนเติบโต ได้รับคำตอบว่าไม่เคยเลย แม้ญาติผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นมีใครเป็นโรคนี้สักคนเดียว อย่างไรก็ดี เมื่อถึงเวลาจะชักก็จะดิ้นรนอย่างรุนแรง ใครๆก็ช่วยให้หายชักไม่ได้ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งชักตาตั้ง กลั้นลมหายใจนานๆแทบจะขาดใจ รวมกันหลายครั้งหลายหน แก้กันอยู่หลายวัน ตรวจสอบกันอย่างเต็มที่ ก็หาสาเหตุไม่พบว่าเป็นโรคอะไรแน่ และในวันที่3นั่นเอง แม่ก็ลาจากโลกนี้ไปเฉยๆ เพราะเหตุที่โดนผึ้งต่อยเอาตัวเดียว ครั้งเดียวแท้ๆ หรือจะเป็นเพราะสาเหตุใด ไม่มีใครทราบ ทิ้งสามีทิ้งลูก4 คนเอาไว้เบื้องหลัง ให้อยู่กันตามลำพัง ลูกๆชายหญิงและคนรับใช้ก็โดนผึ้งต่อยเอาคนละหลายตัวก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยแต่แม่กลับทนไม่ได้แม้ผึ้งจะต่อยเพียงตัวเดียวครั้งเดียวเท่านั้นเองทั้งต่อยเอาที่มือห่างไกลหัวใจเป็นไหนๆ พ่อครุ่นคิดถึงแม่และคิดบ่อยที่สุดก็คือผึ้งต่อยตัวเดียวครั้งเดียวแท้ๆเหตุไฉนจึงได้ชักตาตั้งเป็นการใหญ่ แล้วก็ตายลงภายใน 3-4 วันเท่านั้น คำถามเกิดขึ้นว่าทำไมทำไม แต่ไม่มีใครสามารถตอบได้ เรื่องน่าอัศจรรย์ใจเช่นนี้มีอีกเป็นอันมากในโลกเพราะเรื่องแปลกประหลาดดังกล่าวมาแล้วเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีผู้เชื่อกันว่า ถึงที่ตายก็จะต้องตาย ถ้าไม่ถึงที่ก็จะไม่ตายอย่างแน่นอน